มาเข้าเรื่องบรรยายของเราในวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะพูดเรื่องทุนที่ไม่ใช่เงิน ถ้าถามถึงเศรษฐกิจแบบนี้ เมื่อวานนี้หมออ่านไลน์ ท่านเชื่อไหมคะว่าหมอจะมีไลน์เข้ามาเนี่ยประมาณวันละ หนึ่งหมื่น ไลน์ค่ะ จาก สองร้อย กว่าห้อง บางห้องคุยเก่งคุยเก่ง วันหนึ่งต้องไม่รู้ ห้าหกร้อย ห้าหกร้อยไลน์เข้ามา จริงๆค่ะ แล้วเป็นหมื่นไลน์เลยนะคะ ในชั่วโมงหนึ่งเนี่ยหมอจะต้องดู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 ให้เสร็จ ไม่งั้นมันจะเป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บวก เป็นพันกว่าพันกว่า หมอก็เห็นไลน์หนึ่งเขาเขียนว่าไปเจอเจ้าของกิจการ เอาน้ำทับทิมกับปัญจะไปส่ง พี่เขาก็รับของเพราะเขาสั่งเอาไว้แล้ว แต่เขาน้ำตาซึมๆ เขาเป็นเจ้าของร้านขายอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็บอกว่าไม่รู้ว่าซื้อครั้งนี้แล้วจะได้ซื้ออีกหรือเปล่า แล้วก็เลยคนของเราก็เลยไปคุยกับเขา เขาก็ค่อยๆเล่าว่าเออตอนนี้ทำงานลำบากมาก แล้วเนี่ยที่ไม่ปิดร้านเพราะว่าแฟนเนี่ยเขารู้สึกอาย เขากลัวว่าเขาจะเสียหน้า แต่ทำไปแล้วเนี่ยมันมีแต่ขาดทุน มันมีแต่หนี้สิน มันต้องเสียดอกเบี้ย แล้วต้องใช้เงินจมทุนมากไปเรื่อยๆ มากไปเรื่อยๆ ท่านว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท่านได้ยินบ่อยๆไหมคะ มันกำลังเริ่มบ่อยขึ้น บ่อยขึ้น และบ่อยขึ้น และจากงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่าปีนี้สิ่งที่เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจเนี่ยมันเกิดทั้งโลกค่ะ นี่มหาอำนาจสองมหาอำนาจไม่ต้องพูดว่าเขาเป็นใครหรอกนะ เขากำลังสู้กันเรื่องค่าเงินอยู่ ส่วนหญ้าแพรกคือพวกเราก็แหลกลานนะคะ เพราะว่าค่าเงินเรามันก็อ่อนลงอ่อนลงนะคะ เราก็ทำงานเนี่ยค่อนข้างยาก การส่งออกเราก็ไม่ดีนะคะ ภาวะฝนฟ้ามันก็ไม่เอื้ออำนวย เพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ปีนี้เป็นช่วงนี้เป็นเรียกช่วงที่เรียกว่าอะไร ก็เรียกว่าช่วงเงินฝืด ซึ่งต่างกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เป็นปีฟองสบู่แตก อันนั้นน่ะมันจะกระทบคนที่เก็งค่าที่ดิน กระทบข้างบนก่อน และข้างล่างตามมาทีหลัง แต่ปีนี้กระทบข้างล่างคือรากหญ้าก่อน แล้วมันก็จะลามไปถึงข้างบนด้วย ดังนั้นนะคะ หมอจะบอกว่าให้ท่านตั้งสติให้ดี ขณะนี้หมอไม่ได้กำลังมาบอกให้ท่านทำมาหากินเพื่อตัวเองเท่านั้น แต่หมอกำลังบอกท่านว่าช่วยคนไทยด้วยเถิดนะคะ จริงไหมคะ ท่านต้องช่วยคนไทยด้วยเถิดนะคะ เพราะหมอรู้ว่าคนไทยที่เป็นเศรษฐีเนี่ยเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า เป็นเจ้าของธุรกิจ real estate เนี่ย คนที่รวยมากๆในประเทศไทยเนี่ยมีทรัพย์สินหลายแสนล้านเนี่ยมีอยู่มากเหมือนกัน แต่คนที่ลำบากเนี่ยคือคนไทยทั้งประเทศที่เหลือๆ ซึ่งมีอยู่ หกสิบ กว่าล้านคน ท่านว่าจริงไหมคะ นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยตั้งสติให้ดีนะ สู้ยังคะ พร้อมหรือยังคะ เราไม่ได้กำลังทำเพื่อตัวเราเองเท่านั้นนะ เราทำเพื่อครอบครัวที่เรารัก แล้วเราทำเพื่อคนอื่นด้วยนะคะ ถ้าจะถามว่าวันนี้คนเนี่ยมีใจสู้ไหม อยากทำมาหากินไหม ท่านว่าอยากไหม อยากมีรายได้ไหม แล้วอะไรเป็นปัญหาของเขาคะ เงินค่ะ เงินค่ะ จริงไหมคะ เงิน เวลาไปเจอก็จะบอกไม่มีทุน ไม่มีเงิน จะกู้แบงก์ตอนนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ ท่านว่าไหม เพราะ เอ็น พี แอล มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วนะ กู้ยากขึ้นยากขึ้นแล้วก็ยากขึ้น จริงไหมคะ อีเจ้าหนี้นอกระบบก็ ก็ต้องเรียกว่าดอกเบี้ยมันวิ่งอ่ะใช่ไหม ดังนั้นนะคะ เวลาเราไปชวนใคร หรือไปเล่าเรื่องของกิฟฟารีนให้ใครฟัง เขาจะมีปัญหาให้เราพูด พูดให้เราฟัง ท่านถามเขาก่อนเถอะว่าตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไง แล้วถ้าเกิดเขากล้าจะเล่าให้ท่านฟัง ท่านชวนเขาได้ค่ะ ถ้าเขากล้าเล่าว่าชีวิตเขาเป็นอย่างไร ท่านชวนเขาได้ค่ะ แล้วบอกเลยว่าจุดเด่นที่สุดของกิฟฟารีนคือ เป็นธุรกิจที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนค่ะ และเงินที่ได้มาเป็นเงินสะอาด เพราะมันมาจากการซื้อสินค้าแล้วซื้อซ้ำของคนที่เป็นเจ้าของจริงๆ จริงไหมคะ เราทำอะไร เราเอา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ย้ายมาจากคนที่รวยมากๆอยู่แล้ว มาหาคนที่กำลังเลี้ยงลูกอ่ะ ถูกป่ะ ถูกไหมคะ ฮัลโหล ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูนะคะว่าเวลาเราให้กำลังใจตัวเราเอง เวลาที่เราให้กำลังใจ downline หรือเรากำลังไปเปิดใจผู้มุ่งหวังใหม่ บอกว่าในกิฟฟารีนไม่ต้องลงทุนด้วยเงิน แต่คุณมีทุนอยู่ในตัวคุณเองอยู่แล้ว แต่มันเป็นทุนที่ไม่ใช่เงินค่ะ วันนี้ทุกท่านในห้องนี้ก็มีทุนอยู่แล้ว แต่เป็นทุนที่ไม่ต้องใช้เงิน กิจการเรามันไม่เหมือนอย่างอื่นนะ ถ้าเป็นธุรกิจอื่นเนี่ยจะเปิดร้านอาหารจะขายของ ต้องมีแหล่งเงินทุน ต้องรู้เรื่องกิจการ ต้องมารู้เรื่องสินค้า การตลาด มาจ้างลูกน้อง มาเลือกลูกน้อง มาบริหารลูกน้อง มาศึกษาคู่แข่งและตลาด มาหาจุดอ่อนจุดแข็งจริงไหมคะ ไอ้เนี่ยเด็กนักศึกษาเขาเรียนกัน เวลาที่จะเปิดบริษัทเนี่ยคณะบริหารธุรกิจ ในห้องนี้หลายคนก็เรียนมา เขาสอนอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมคะ กิจการอื่นต้องทำอย่างนี้ยกเว้นกิฟฟารีนเท่านั้นนะ ไม่ต้องเลยนะคะ ดังนั้นให้เราเรียนรู้นิดหนึ่งว่ากิจการทั่วๆไปเนี่ยเรื่องที่วันนี้ยากเย็นที่สุดของพวกเขา คือการหาแหล่งเงินทุนค่ะ เราจึงได้เห็นโฆษณาแบงก์โฆษณาสถาบันการเงิน เขาทุ่มงบแหลกลานเลย บอกคนว่าเขาพร้อมที่จะเป็นแหล่งเงินทุนที่ดีที่สุดให้ จริงไหมคะ จริงไหมคะ แต่ถึงพร้อมยังไง เวลาไปหาไม่มีอะไรค้ำเขาก็ไม่เอาเหมือนกันนะ ในกิฟฟารีนเนี่ยท่านตัดปัญหาเรื่องแหล่งเงินทุนไปได้เลย เพราะว่าท่านเป็นเจ้าของบริษัทลูกที่บริษัทแม่ลงทุนให้ใช่ไหมคะอ่าปรบมือให้ตัวเองนิดนึงดังๆเลยค่ะ บริษัทแม่ลงทุนอะไรให้ท่าน เงินทุนใช่ไหม สินค้าใช่ไหมคะ สินค้าที่ทันสมัยตลอดเวลาคุณภาพดีราคาไม่แพง สู้ซ่าคุยกับใครเขาก็สามารถพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ Deep Marine Way กำลังดังใช่ไหมปัญจภูตะกำลังดังน้ำทับทิมก็ขายดี สินค้าของเราขายดีจะตาย Bamboo Charcoal ออกมาใช่ไหม ใช้หรือยัง ใครได้ใช้ Bamboo Charcoal แล้วชอบไหมคะไอ้นั่นน่ะวัตถุดิบมาจากญี่ปุ่นนะแพงจะตายนะคะ แต่เราก็สามารถขายไม่แพงได้น่ะจากสิ่งที่หมอพูดไปแล้วว่าเป็นกลไกการตั้งราคาที่ไม่ได้เอากำไรเยอะนั่นเองทำการตลาดให้มีโฆษณาให้มีทุกอย่างให้มีการสร้างแบรนด์ให้หมดหนี้บริษัทแม่ลงทุนให้ท่านใช่ไหมคะอ่าเรามาดูนะคะ แต่ว่าไอ้สิ่งที่บริษัทแม่ลงทุนให้เนี่ยมันก็ไม่พอหรอก เพราะว่าความสำเร็จมันขึ้นกับบริษัทแม่ครึ่งหนึ่ง ขึ้นกับทุกท่านที่เป็นเจ้าของบริษัทลูกครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นตัวท่านไม่ต้องใช้ทุนที่เป็นเงิน แต่ต้องใช้ทุนอย่างอื่นค่ะนะคะ และต้องใช้ให้เป็นด้วย เชื่อไหมว่าเราทุกคนมีทุนที่มีค่ามากมาย แต่เราบางคนไม่รู้จักและไม่เห็นคุณค่าของมัน ทุนที่ท่านมีเนี่ยเอามาสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ ให้ลูกให้หลานได้ไม่สิ้นสุดในกิฟฟารีนนะคะ เมื่อกี้คุณยายพกาขึ้นมาพูด หมอสะท้อนภาพคิดถึงคนคนหนึ่งที่หมอไม่เคยลืมและคิดถึงเธอมาตลอดนะคะ หมอคิดถึงคุณสำราญประสานสอนค่ะ คุณยายพกาไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาเหมือนคุณสำราญค่ะ แต่มีความเก่งเหมือน แล้วก็มีความมุ่งมั่นเหมือน เป็นคนรักสวยรักงามเหมือนกัน มีลูกสองคนค่ะนะคะ เมื่อกี้หมอเห็นรูป หมอเห็นน้องป สี่เขียน ตอนที่คุณสำราญประสานสอน Diamond Grand Paradise ของเราจากไป เมื่อเก้าปีที่แล้วเนี่ย ลูกชายเพิ่งอายุ สิบสอง กับ สิบสาม น้องแชมป์และน้องแบงค์นะคะ หมอรู้เลยว่าสิ่งที่คุณสำราญรู้สึกกังวล คือความห่วงในลูกสองคนจริงไหมคะ คุณสำราญเนี่ยประสบอุบัติเหตุรถชน แต่เธอไม่ได้เสียชีวิตในทันที สิ่งที่เธอพูดตลอดเวลาก็คือ จะได้เห็นลูกรับปริญญาหรือเปล่านะคะ แต่หมอก็บอกเธอนะว่าไม่ต้องห่วงลูก คุณสำราญเนี่ยช่วงที่เจ็บหนัก หมอไปเยี่ยม คุณสำราญเอาพวงมาลัยมาสองพวง ให้น้องแชมป์กับน้องแบงค์เอาพวงมาลัยมาให้หมอ แล้วบอกว่าคุณหมอ เขาชื่อเล่นคืออึ่งนะคะ อึ่งฝากแชมป์กับแบงค์เป็นลูกคุณหมอได้ไหม หมอบอกได้สิ หมอจะดูแลน้องตลอดไป แต่หมอจะบอกคุณอึ่งนะ สิ่งที่ดูแลน้องไม่ใช่ตัวหมอหรอก สิ่งที่จะดูแลลูกของคุณอึ่งตลอดไปคือเครือข่ายที่คุณอึ่งได้สร้างขึ้นไว้จริงๆนั่นแหละนะคะ นับจากนั้นจนวันนี้ ล่าสุดเดือนที่แล้ว ครอบครัวนี้มีรายได้จากรหัสนี้ สามแสน กว่าบาทต่อเดือนนะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นมรดกตกทอดอย่างแท้จริงนะคะ น้องแชมป์น้องแบงค์ยังงงมากตอนที่คุณแม่เสียชีวิต คุณสุกรีเนี่ยก็ยังงงมาก เพราะว่าเดิมเนี่ยคุณสำราญเนี่ยเป็นคนทำ คุณสุกรีเป็นคนช่วยขับรถให้ ยังงงมากเลย แต่คุณสุกรีเป็นคุณพ่อที่น่ารักและเป็นสามีที่ดี ดูแลลูกชายสองคนไม่ได้ขาดตกบกพร่อง ให้เรียนหนังสือเข้ามหาวิทยาลัยด้วยรายได้ที่ได้รับจากกิฟฟารีนนี่แหละ น้องสองคนเนี่ยมาจับกิฟฟารีนและสนใจจริงๆตอนปีหนึ่งปีสองนะคะ ช้ากว่าลูกคุณยายพกานะ แต่น้องก็ตั้งใจจริงจนวันนี้น้องก็จบปริญญาแล้วทั้งสองคนนะคะ หมอก็เชื่อว่าดวงวิญญาณของคุณแม่ก็ต้องมีความภูมิใจและมีความสบายใจ เพราะในกิฟฟารีนคำตอบของคนที่สร้างเครือข่ายเอาไว้ คือเงินไหลมาทุกวินาที จริงไหมคะ จริงไหม เพราะฉะนั้นดูนะคะว่าเราจะมาเริ่มต้นทุนที่ยิ่งใหญ่ได้เนี่ยไม่สิ้นสุดเนี่ยต้องเอาสิ่งที่มีมาใช้ วันนี้หมอจะบอกว่า ดึงมันออกมานะคะ ทุกท่านที่กำลังฟังหมออยู่ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือว่าที่นี่ ท่านมีทุนที่วันนี้ต้องดึงออกมาค่ะ หนึ่ง ทุนทางสังคม จริงไหม พวกเราทุกคนเป็นคนที่รู้จักคนมา ก่อนที่ท่านจะรู้จักกิฟฟารีนเนี่ย ท่านมีคนรู้จักพอสมควร มีคนรัก มีคนชอบ มีคนนับถือ มีคนเอ็นดู จริงไหม หมอให้ดูสี่ข้อนะ ย้ำ มีคนรัก มีคนชอบ มีคนนับถือ มีคนเอ็นดู สี่อย่าง อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีสังคมนะ มีค่ะ มีคนรัก มีคนชอบ มีคนนับถือ มีคนเอ็นดูค่ะ ไหนในห้องนี้ ใครคิดว่าตัวเองมีคนรักเราบ้าง ยกมือค่ะ ยกหมดเลย ใครคิดว่ามีคนชอบเราบ้าง ใครคิดว่ามีคนนับถือเราบ้าง ใครคิดว่ามีคนเอ็นดูเราบ้าง เห็นไหม เห็นป่ะ แล้วนี่ใช่ทุนหรือเปล่า ถ้าเผื่อท่านเป็นคนดีระดับมาตรฐานนะนะ ไม่ว่ายากดีมีจนเนี่ย ท่านจะต้องมีคนที่รู้สึกกับท่านอย่างน้อยหนึ่งในสี่ แต่เมื่อกี้เนี่ยยกทุกทั้งสี่ข้อเลยนะ มีทั้งสี่ข้อเลยจริงไหมคะ ท่านมีนะ มีคนรัก คนที่เรารัก คนที่เขารักเราใคร ญาติพี่น้อง เพื่อน ลูกศิษย์ลูกหา คนที่เราเคยทำดีด้วย ช่วยเหลือเข้ามา มีบุญคุณต่อกัน ลองนึกให้ดี นี่คือทุนของท่านใช่หรือไม่ ทุนที่บางคนยังไม่เอามาใช้เลย เพราะว่าอาย เพราะกลัวไม่กล้าไปคุยใช่ไหม เอามานะคะ คนชอบ คนชอบจะเป็นวงที่นอกออกไปจากคนที่รักนะคะ เขาไม่ถึงกับรักเราหรอก แต่เขาชอบเรา เพื่อนร่วมงานที่เคยทำกันมา แล้วก็เข้าขากันดี ช่วยเหลือกันดี เพื่อนที่เคยไปเที่ยว เคยสนุกด้วยกัน เขาอาจจะไม่ถึงกับรักเรา แต่เขาชอบเรา เรารู้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ คนที่เคยทำกิจกรรมเพื่อสังคมด้วยกัน บางคนเป็นคนที่เอ่อชอบทำอะไรเพื่อสาธารณะ มีจิตสาธารณะ ก็ได้รู้จักกันชอบกัน เด็กๆหรือผู้ใหญ่ที่เราเคยมีน้ำใจช่วยเหลือเขา พวกนี้เป็นคนที่ชอบเรา ทุนนะ เอามา เอามาใช้ สาม มีคนนับถือ ถ้าพวกเราเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ และมีตำแหน่งหน้าที่ เช่นในอดีตเคยรับราชการ หรือเคยทำงานที่มีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าคน หมอไม่ได้บอกว่าท่านไปกดขี่บังคับลูกน้องมา แต่ถ้าเผื่อเขารักเรานับถือกันมา มันก็คุยกันได้ใช่ไหมคะ คุยหรือเล่านะ มาวันนี้ท่องคาถาไว้ในใจค่ะ จะทำกิฟฟารีนพอสอนนี้ ให้คิดว่าเราไปให้ ไม่ได้ไปรับนะ เราไปให้ เราไปให้โอกาส เราไปให้สิ่งดีๆ เราให้ความเป็นเจ้าของโดยที่เขาไม่ต้องเสียเงินใช่ไหมคะ และท่านจะค่อยๆสบายใจขึ้น อันนี้เป็นทุนที่มีค่าจริงๆนะคะ ใครก็ตามที่มีคนนับถือ หมอถือว่าเป็นทุนที่มีค่า แต่อย่าใช้ในทางที่ผิด หมายความว่าอย่าเอาไปบีบคั้นคน อย่าเอาไปกดดันคน อย่าเอาไปบังคับคน ถ้าใช้ในทางที่ถูก คนที่เขานับถือเราเนี่ย มันไม่ยากที่เขาจะเดินตามเรามา ท่านว่าจริงไหมคะ อืม ลูกศิษย์บางคนเป็นอาจารย์มานะคะ ลูกศิษย์ที่เคยสั่งสอน ดูแลด้วยความรัก จนเขาเรียนจบทำงานแล้วก็มีความสำเร็จ พูดจริงๆนะท่านว่างานของกิฟฟารีนกับงานขายประกันเนี่ยอันไหนยากกว่ากันคะ หมอว่าคนขายประกันเขาเก่งมากแล้วก็ค่อนข้างยากนะคะเพราะว่าเขาจะต้องพูดพูดพูดเขาต้องหาวิธีพูดจนท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแต่จะได้ในแต่ละกรมธรรม์น่ะหมายถึงต้องเสียเงินเป็นก้อนใหญ่ๆใช่ไหมคะหมอว่ายากกว่าของเรานะเพราะของเราเริ่มต้นด้วยการให้ซื้อใช้และเป็นเจ้าของในสิ่งที่ตัวเองซื้อใช้แล้วก็ค่อยๆเริ่มต้นสร้างกิจการด้วยการเล่าเรื่องจริงกับเรื่องดีมันไม่ต้องให้ใครควักกระเป๋าซื้ออะไรเยอะๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ยหมอว่ามันไม่ได้ยากนะคะดูคุยกับเขาได้ลูกน้องที่เคยเคารพนับถือเราเกรงใจเราเห็นเรามีบุญคุณกับเขาก็เป็นทุนที่ดีแต่บอกแล้วว่าอย่าบังคับนะคะอดีตลูกน้องลูกน้องเข้าหาดีๆก็จะใช้ได้ค่ะที่สี่ค่ะมีคนเอ็นดูอันนี้จะมีกับน้องๆที่ยังเป็นเด็กๆในห้องนี้ค่ะบางคนถามว่าผมยังเป็นเด็กหนูยังเป็นเด็กทำได้เหรอบางทีเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยไม่ทำนะคะเด็กบางคนเนี่ยรับผิดชอบเกินวัยอย่างคุณปิยณัฐเนี่ยทำงานตั้งแต่สิบสอง สิบสามอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นเดียวกับเขาอ่ะไม่ทำหรอกแต่คุณปิยณัฐมีคนเอ็นดูเขาไหมมีค่ะนะคะ downline ของแม่เขาเอ็นดูเขาเพื่อนๆของแม่เขาเอ็นดูเขาเห็นไหมความมีคนเอ็นดูเนี่ยจะทำให้คนที่อายุน้อยๆเนี่ยเป็นต่อถ้าเป็นเด็กน่ารักนิสัยดีอ่อนน้อมถ่อมตัวเราก็ยังจะมีใครที่เราไปคุยได้เพราะเขาเอ็นดูเราจริงไหมคะนะคะผู้ใหญ่ที่เขาเมตตาเอ็นดูชอบพอหรือคนที่เราเคยไปช่วยทำงานด้วยทั้งระยะสั้นระยะยาวเอามาใช้ได้หมอก็เลยจะถามทุกท่านว่าพวกเรายังใช้ทุนทางสังคมไม่หมดหรือเปล่าคะ ยังมีที่ไม่ได้ไปหาอีกไหม และกล้าจะไปหรือยัง ถ้ายังไม่กล้าแสดงว่ายังไม่เข้าใจเคลียร์ใหม่อีกทีนึงท่านไม่ต้องกลัวเราไปให้เราไม่ได้ไปเอาค่ะถ้ารู้สึกว่าเราจะต้องไปบังคับเขาซื้อของเราจะไม่กล้าไปค่ะถ้ารู้สึกว่าเราจะกำลังจะไปกดดันคนท่านจะกลัวไม่กล้าไปแต่ถ้าเคลียร์หัวใจให้ดีๆเนี่ยหมอต้อยบอกท่านและย้ำแล้วย้ำอีกเราไปให้ไม่ได้ไปรับจริงไหมคะ